เอาเอาสิบเก้า
อ๋อ
สิบเก้า
สิบเก้า
แต่แต่แต่นี่เพราะว่าผมเรียน
สิบเก้าประมาณยี่สิบ
รอดอชอบแตก
เรียนรอดอเพราะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ต่าง
ว่ามันสามปีใช่ไหม
อ่า
อ่า
น่าจะมาเสร็จประมาณยี่สิบสิบสิบเก้ายี่สิบก็จบแล้วประมาณปวช
ยี่สิบเอ็ดประมาณ
ที่ตอนนั้นเริ่มเห็น
แล้ว
เอ็ด
ความแตกต่างเพราะว่าต้องตัดผมสั้น พี่ไทยเข้าวงการก่อน
ใช่
จากจากโฆษณาหรือภาพยนตร์ครับตอนนั้นเข้าวงการถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ
ถ่ายแบบเดินแฟชั่น
เป็นนายแบบ
ได้วันได้วันละสามพันสี่พัน
นี่ นี่นี่ถ้าเดเมชั่นเหรอครับ
โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่คือแบบว่าจะบอกว่าถ่ายแบบเดินแฟชั่นแบบว่าโชว์หรูอะ
ตอนนั้นผมเข้ากันใหม่ๆ
ครับ
เขาแต่เขาไม่ได้เล่นหนังผมเล่นหนังก่อนเขา
อ๋อพี่ท็อปเข้ามาเล่นหนัง
เล่นหนังก่อนเป็นพระเอก
ใช่
เลย
ก่อนผมเป็นพระเอกเลยของผมอัคเดชเลยโอ้โหตอน
ใช่ ไม่ไปไป
เรื่อง
เป็น
นั้น
แรกเป็นพระเอก
พระเอก
บินมาฤทธิ์เลยแบบ
เลย อืม
โอ้โหนี่เขายังแบบเล่นแบบ
เป็นในแบบโฆษณา
โฆษณาแบบยังไม่เป็นอะไรเลยตอนนั้นบินมาฤทธิ์โอ้โหดังมาก
กระจอกกระจอกกระจอก เป็นพระเอกเลย
เก็ <coughs> บเงิน
เรื่องแรกเรื่องอะไรครับ
เรื่องแรกรู้สึกจะเรื่องข้ามากับพระ
ครับ เออเป็นพระเอก
ทำอะไรจะทำอะไรอีกแล้ววัตถุสไลด์อะไรอีกแล้ว
แต่แบว
ทำไม
<laughs> ถ้าจำไม่ได้โดนแล้ว
ไม่ ถ้าเกิดเรื่องแรกที่เป็นพระเอกนี่คือทับทิมโทนถ้าเล่นเป็นตัวประกอบนี้ข้ามากับพระ อ่ะอ่ะ
เออใช่ เรื่องแรกที่คนรู้จักมากๆคือเรื่องข้ามากับพระแล้วมาเป็น
ทำมากับพระ
ทับทิมโทนที่เมื่อก่อนนี้
ตกลงใครเล่นกันแน่
ที่อเมริกามันมีนี่ไงมันมีจับโอลิมปิกแล้วจะมีฝรั่งคนหนึ่งที่มัน
เครื่องเหาะไอ้เครื่องเหาะ
ครับ
มีเครื่องบินได้ที่กดแล้วมัน
อ่านั่นมันทีมตัว
จะมีไฮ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 โดร
ไฮดรอลิก
ไฮดรอลิก
ไม่ใช่ไฮดรอลิกไฮโดรเจน
ครับ
ไปอยู่ได้ประมาณอยู่บนอากาศ
ออกเทนเขาเรียกออกเทนก๊าซออกเทนมา
ได้อยู่บนอากาศได้ประมาณสักสี่สิบ
สิบห้าวินาที
สี่สิบห้าวินาทีแล้วก็ลงมาที่เขาไปจุดคบเพลิงโอลิมปิก
ครับ
อ่าที่เป็น
ปีหนึ่งพัน
เออ
คนห่อ
หนึ่งพันเก้า
อ๋อไอไอ
คนห่อคนห่อ
ร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ครับ
โอลิมปิกไปดูได้เลย
เขาเล่น
เขาเล่นเนี่ยเขาบอกคนฮือฮาพระเอกที่แบบ
เรื่อง
ทับทิมโทน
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 ทับทิมโทนที่เป็นพระเอกเรื่องแรก
ใช่ตอนนั้น
เรื่องแรก
เรื่องแรก
แล้วก็ทำให้คนรู้จัก
เลย
ดัง
รู้จัก
แล้วก็มีชื่อเสียงเข้าไปอีกในเรื่อง
มาก
ข้า
ตำรวจเหล็ก
ข้ามา
ตำรวจ ข้ามมากับพระ
เข้ามากับพามันเรื่องเรื่องเรื่องแรก
ข้ามาพระก่อน
เรื่องแรกเรื่องแรก
เรื่องแรก
อันนั้นเป็นตัวตัวประกอบ
อันนั้นยัง อันนั้นยังไม่มีใครรู้จักอะไร
เป็นตัวประกอบ
มาประหลัดเพชรบ่อพลอยนั่นก็เรื่อง
อ่า
ตำรวจเหล็กนี่ถือว่าเล่นคู่กันหรือเปล่า
ตำรวจ พีคเลยตำรวจเหล็กพีคเลย
ไม่ใช่
ไม่
มันได้ไม่เคยเล่นหนังคู่กันเลย
แต่แต่ตำรวจเหล็กนี่รู้สึกพี่ชาเล่นด้วย
เล่นมาเล่นกับมาชาตอนนั้นตำรวจเลยผมได้ตุ๊กตาทองไง
อ๋อพี่ชาเป็นนางเอก เขาด้วยมั้งตอนนั้น
อ่า วกไป
โอ้ยทีก็บอกเลย
เก็บเก็บเก็บตังค์เก็บตังค์ซื้อ
เก็บตังค์ซื้อรถตอนนั้นมาสด้า
ซื้อรถ
อ่า
หกสองหกโอ้โหป้ายแดง
ตอนนั้นดังแล้วนี่ ค่ะ
ตอนนั้นประมาณสักยี่สิบกว่าปีนี้ประมาณตกประมาณคันประมาณเกือบห้าแสนนะตอนนั้นโอ้โห
ตอนนี้ก็หลายโอ้โหเป็นสิบล้าน
มันถือรถมาสด้าเป็นสิบล้านครับผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วใช้อยู่ประมาณปีกว่า
ครับ
ไอ้คนนี้ไอ้นี่แสบมาก
ครับ
เรารักรถเป็นชีวิตจิตใจเอาไปรู้สึกจะไปวัดราชาเอาไปจอดไว้ข้างข้างข้างทางแล้วไปทำธุระแป๊บหนึ่ง
ครับผม
ออกมารถหาย หูหน้าซีดจะร้องไห้
แล้วมันหายได้ยังไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเย็น เฮ้ย รถกูหายไปไหนวะเนี่ย มันไม่ถึงห้านาที เฮ้ยก็โทรตอนนั้นโทรศัพท์มันไม่มีมือมือถุงมือถือไม่มีก็วิ่งเข้าตู้โทรเข้าบ้านก่อนเลย
ครับ
ค่ะ
บอกแม่ก่อนคนแรกแม่รถหายเนอะ หายได้ยังไงบอกโอ้โหคราวนี้
แม่ยัดมาอีกบิ้ว
หาในแถวนั้นมันไม่แปลนะเราก็ทำไงว่า โรงพักสามเสนอยู่ใกล้ๆวิ่งเข้าโรงพักก่อนเลยแจ้งความก่อนเลยว่ารถมาสด้าผมนะเขาบอกเฮ้ยเขาก็จำผมได้ว่าบิณฑ์บรรลือฤทธิ์อ่าเขาก็โทร
พระเอกบุญ รถหาย ให้ความช่วยเหลือหมดเลย
ดักกันหมดเลยไปนู่นดักทุกทุกที่
สอนอดัก
ดักหมดเลยว่าถ้าเจอรถทะเบียนนี้อย่างนี้ให้ดักหมด
ค่ะ
ครับ
เราก็โอ้โหทำไงว่าแบบเสียดายเสียดายพอดีจังหวะ ให้อะไรนะ ฮะ
พี่แดง
พี่แดงทำไมนะ
พี่แดงกองปราบ
เออพี่แดงกองปราบเขารู้จักรู้จักกันนั่นก็เขาก็ถามเรื่องราวเป็นไง
เรามาช่วยหาด้วย
เขาก็หาเขาไป
อ่
ครับ
ให้ลูกน้องหาหมดเลย
า
โหจากนั้นเราก็แบบนั่งแบบร้องไห้แล้วแบบหารถอะไรเพิ่งใช้ได้ปีเดียวแล้วซื้อเงินสดด้วยไงแบบเสียดายก็เสียดาย
ครับ
ไอ้นี่เขาโผล่โผล่มาว่าโทรมาจากวัดราชา
เอ๊ะ เรื่องราว
คนนี้เขาคน
โทรมา
พี่
นี้เขาไปถ่ายละครอยู่ที่ข้างในวัดราชา
อ่
ถ่ายเรื่องอะไรต
โทร
า
อนนั้น
มาเออหนังเกี่ยวกับพีเรียดอะหนังพีเรียด
เออหนังจากวงเขาไปถ่ายอยู่ข้างในแล้วก็อยู่นอกเขาบอกเอ้าเฮ้ยไทยรถกูหายไปได้ไงเขาทำแบบหายตรงไหนมันจอดตรงไหนอะอะไรก็ทำแบบฟอร์มแบบ
ครับ
ปรากฏว่าเขามีครูลูกกุญแจสำรองของผมที่อยู่บ้านเขาออกมาแล้วมันขับรถกับผมเนี่ยเอาไปซุกไว้อีกที่ <laughs> โอ้โหเขาวุ่นกันหมดทั้งทั้งแบบกรุงเทพแบบหากันไอ้นี่ก็ ไม่รู้ไม่รู้เล่าสิมึงเล่าสิ
วีรกรรมเยอะแล้วนี่
นี่ นี่จะเป็น character ที่ชัดเจนนุชเพราะรู้จักพี่ทั้งสองคนมาเนี่ย
เออ เคยร่วมงานด้วยกันใช่ไหม
หนุ่มเนี่ย เคยร่วมงานด้วยกันแล้วก็เคยเจอกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ
พี่ท็อปเนี่ยจะเป็นคนที่จะจริงจังมากกว่าจะเนี้ยบก
อ่า
อันนี้ขี้แกล้ง
ว่า หล่อพี่ไทยนี่จะขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ขี้แกล้งด้วย
แล้วก็
คนในกองถ่ายลุงคิดดูไปไปแกล้งเขาอะไปดูลอตเตอรี่เขามานะไปจดเลขไว้ <laughs> จดเลขเขาเสร็จวันนั้นหวยออกแม่มาบอกว่าแล้ววันที่หนึ่งไอ้นี่นี่ไอ้คนในกองถ่ายเฮ้ยผมถูกรถแบบแม่งเอาช็อกตายไอ้นี่ บอกเฮ้ยไม่ใช่ผมจดเลขแม่งช็อกไปแล้วอะ
ถามถามเท่าไหร่สองร้อย
ดูมันเล่นขนาดนี้
ไม่ใช่ ขึ้นไปโอบีขึ้นไปโอบีรถเขาไงขึ้นไปโอบีแล้วแบบว่า
ดูดิ แม่งเล่นนะ
มันมีเสื้อมันมีเสื้อกาวอ่ะของช่องอ่ะนะแขวนอยู่ แล้วพอเห็นมันมีลอตเตอรี่เสียบอยู่เนี่ยแล้วก็ หวยออกวันนี้ดีกว่าแล้วก็ดูเฮ้ยออกมาแล้วจดเลข <laughs> เอาไว้เสร็จ
เออเออเออ
แล้วก็ไปที่อื่นนะไปมั่วไปหมดเลย แล้วทีละพักหนึ่งเออวันวันตอนเย็นหวยออกพอดีเราก็ จดเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวเลขท้ายอะไรแล้วแล้ววันที่หนึ่งไว้แล้ววันที่หนึ่งเนี่ยหวยออกอย่างนี้แต่สามตัวเนี่ยตรงเป๊ะ
ค่ะ เออ ตรงเพลงอันนั้น
เลขท้ายสองตัวก็ตรงเป๊ะ คือตรงเป๊ะเลยแล้ววันที่หนึ่งก็เบอร์ของไอ้คนนั้น
เออ
ใช่ก็คือทุกคนก็ดูคือผมก็ไม่คือไม่รู้เรื่องอ่ะคือมาจดให้เขาดูเขาทุกคนก็ส่งส่งเฮ้ยหวยออกอะไรวะ
เออ
เออข้างหลังเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งประมาณเจ็ดแปดอะไรเงี้ยไอ้นั่นก็เฮ้ยเจ็ดแปดมันก็เอ้ย
ตรง
เฮ้ยกูบอกว่าเจ็ดแปด ไอ้ ไม่ผมขำมากเลยขำว่าเขาเลยถ่ายอยู่อะไปตากล้องเลย
อ๋อเป็นตะกล้อง
เอ้ยหาเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเริ่มมีสมาธิ
เดี๋ยวดิแล้วเพื่อนบอกเฮ้ย ถ้ามึงถูกว่าเทมึงออกเลยมึงออกเลยมึงไม่มาถ่ายแล้ว
เออ
ออกงานไปเลยลาออกเลยเออเฮ้ยไปพี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบรกนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยนะ
มีกระซิบมีกระซิบ
ก็อ่าโอเคเดี๋ยวผมว่าหาให้ทำไงว่าถ้าเกิดแม่งเราก็โอเคไม่เป็นไรให้มันไปดูลองขึ้นไปห้องดูสักพักหนึ่งแม่งยินเสียงอยู่เอาบี ทุกคนในกองถ่ายเขาก็ตกใจอะไรวะ โอ้โหผมยิ่งแบบ หายแล้ว เพื่อนแม่งมากันแต่โอ้ยออกเลยโอ้ยแล้ว
นะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ช็อก
โอ้โหทีนี้ยิ่งทำไปใหญ่แล้วทีนี้ทำไงดีวะ
รู้นี่เป็นแน่นขนาดนี้เขาช็อกไปแล้วอ่ะ
โอ้ยพี่เล่นแรงมากเลย
ร้องไห้เลยมันร้องไห้เขาบอกเฮ้ยมึงจ่ายค่าทำขวัญไหม อ่ะสองร้อย
ให้ไป
ช็อกตายได้เลยนะโอ้โหเด็กเด็กที่
โอ้โห
โอ้
แบบอยู่ไม่มีอะไรแล้วได้เงินมาตอนนั้นมันวันที่หนึ่งสามล้านอะนะคู่หนึ่งอะ
ประมาณนั้น
แล้วแล้วพี่ไทยนี่มาเริ่มเล่นภาพยนตร์หรือว่าเรื่องอะไรครับที่ทำให้รู้จักเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
อืม
ตอนนั้น
วัยเรียนเพี้ยนรัก
ถ่ายถ่ายละครของอาน้อยดาวน้อยศรีบุญเรืองคือสังกัดอยู่กับอาน้อย
ครับผม ครับ
อ่าอยู่กับอาน้อยประมาณสักประมาณสักเกือบสิบปี
ศรีบุญเรือง ครับ
ศรีบุญเรืองฟิล์มนะครับมีแต่ละครอย่างเดียวทีนี้อาน้อยเมื่อก่อนเขาสร้างหนัง
ครับ ครับ
อ่าสร้างหนังคืออาพร้อมกำกับ
ครับ
ทีนี้เขาถ่ายละครไปรู้สึกเขาจะเบื่อมั้งเบื่อละครเสร็จเขาก็มาทำหนังกลับมาทำหนังอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็ตอนนั้นเล่นคู่กับมีคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์รู้จักไหม
รู้จักครับ
แล้วเล่นกับเขาก็มีจารุณีมีอะไรเงี้ยก็มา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 ถ่ายภาพยนตร์เรื่องแรกก็มี
วัยเรียนเพี้ยนรัก
เวลีเพียนรักมันก็เล่น
วัยเรียนเพี้ยนรักไม่ใช่
ที่เล่นคู่กันนะ
ผมมาเล่นเป็นนั้นพี่คมมาเล่นเป็นแมนโอ้โหเล่นแบบนั้นแบบ
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น
เพลงนะบู
แบบนักบู๊
ตอนนั้นถามตรงเล่นกล้ามเหมือนกันแล้วบึกทั้งคู่เลยใช่ไหม
เล่นเล่นเล่นกล้ามนะเล่นกล้าม
ทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
นี่เขาไปนี้เขาลงลงทุนไปเล่นจิมนาสติกเลยนะ
ตอนนั้น
หนู
ไปตีลังกงตีลังกาข้ามกระพงกำแพงเล่นจิมนาสติกเลย
จริงๆการเล่นแบบ แบบ
อ๋อจริงเหรอ
เล่นแบบ
ไปฝึกเลยอ่ะ
ฝึกเป็นปีอ่ะกว่าจะมาเป็นพระเอกได้นะอันนี้มาถึงเรื่องแรกเลยเล่นเป็นตุ๊ด
อ่า
วัยเรียนเพี้ยนรักเล่นเป็นตุ๊ดแล้วโอ้โห
ทำไมแตกต่างกันอย่างนี้
ผม ผมมากระเดชเห็นเอกตุลนาเหมือนบินบริษลงจาก ตายกู
ให้บอกให้บอกให้น้องมึงเผาๆเลย
เปลี่ยนแนว
ที่ผมเขาปั้นมาแบบโอ้โหบินบริษแม่งแบบ
บิ้วมาแบบพระเอกนักบู๊อย่าง
เสยผมแบบ
ใช่
นี้
หล่อมาเลยไอ้นี่มาเป็นตุ๊ดอย่างนี้เลย
แล้วนี่แล้วนี่นะฮะจะเป็น character ประจำคือพี่ด้วยความเป็นพี่ฉันคือพี่เราคือพี่นี่ก็คือ น้องไม่สนน่ะแกล้งนี่ก็จะพยายามระมัดระวังกลัวน้องไปทำอะไรเรื่อง
ใช่ โตโยต้าติดต่อโฆษณามาบินบริษ พี่คมเรียกไปเก้าแสนเขาบอกบินบริษเขาดูหนังแล้วบินบริษแบบดังมาก
ครับ
เก้าแสนเขาก็ยังมาเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวติดต่อไปกลับไปใหม่รู้สึกพี่อะไรนะที่อยู่
มิ่งขวัญ
มิ่งขวัญรู้จักใช่ไหมพี่มิ่งขวัญ
ครับพี่มิ่งขวัญครับผม
ก็มาติดต่อเอกพันธ์หน้าตาเหมือนกัน เอกพันธ์เรียกว่าเท่าไหร่รู้ไหมแสนห้า
จบกัน
แสนห้า
หมดเลย
แสนห้าได้ห้าตอนอ่ะ ได้ห้าเรื่องอ่ะ
แสนห้าจากผมเก้าแสนบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
แล้วไงฮะ
ไปเอกพันธ์ไปแสนห้าแล้ววีผมเหมือนเอกพันธ์เออเหมือนบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เป๊ะเลย อ๋อ
โอ้โหฆ่ากันเลยนะนี่
นี่ดู แบบ
โอกาส
ตายเลยอ่ะ
โอกาสมีไว้ฉวย
มีคติประจำใจด้วยนะ
คราวนี้เริ่มมาเล่นละครด้วยกันแล้วฮะ
โอ้โห
อ่า
เล่นละครพี่ท็อปรู้สึกว่าจะเรื่องแผลเก่า
แผลเก่าเรื่องแรกเลยครับเรื่องแรก
ที่ที่สร้างชื่อเสียงมากตอนนั้นเล่นกับ
ได้ได้ทีวีทองคำด้วยนั้นเป็นชุติมา
ตอนนั้นเล่นกับพี่
เออได้
พี่เอ
เอ
พี่เอ
ชุติมาเนี่
ได้เอ
พี่เ
ยนะ
ชุติมาด้วย
อ
อ่า
ข้าขอสาบานว่า ข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับหญิงอื่นเป็นเด็ดขาด ข้าจะรัก และจะรอเจ้าเรียมจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ถ้าข้าผิดคำสาบาน ขอให้ชีวิตข้าเป็นอันตราย จะได้แคล้วเขี้ยวแคล้วงาสาตาวุธหอกดาบอย่าพ้นภายในสามวันเจ็ดวันด้วยเถิด
แต่เรื่องแผลเก่าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดการสลับตัวเหมือนกับโฆษณา เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
มีวีรกรรมอีกแล้วยังไงคะพี่
มีวีรกรรมอีกแล้วตอนนั้นเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
จำได้ไหมคะ
จากเรื่องการรับงานโฆษณาเรื่องนั้นแทนตอนนี้เริ่มงานละครเยอะภาพยนตร์เยอะ
อ่ะฮะ งานเยอะ ภาพยนตร์เยอะมาก
พักผ่อนไม่เพียงพอเกิดไม่สบายเห็นความสำคัญของน้องชายบ้าง
ก็ติดต่อไปแทนกันบ้างนะฮะ
ติดต่อไปทางกันบ้าง
แล้วผู้จัดเขารู้ไหมเวลาแตะมือเนี่ยค่ะ
ไม่รู้
คือบางทีก็ไม่รู้แต่เราต้องบอกเขา
เขาก็บอก
ต้องบอกเราต้องบอก
เจ้าของหนังหรือว่าว่าว่าผู้กำกับจะรู้แต่พวกทีมงานนี่ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
อ๋อ
เลยแต่ผู้กำกับจะรู้แล้วก็จะดูว่าจะพวกนี้จะจำได้ไหมทีมงานก็ก็กลืนไปไม่ใช่จำได้ก็คือเหมือนเหมือน
ไม่มีใครจำได้
แล้วพี่ไทยบอกเลยเวลาพี่ท็อปให้ไปแทนเนี่ยฉากอะไร
เดิม
ฮะ
ฉากโดนเตะโดนอะไรอย่างนั้นน่ะ
จมน้ำไปวันหนึ่ง <laughs> ไปเล่นแทนผมอยู่ในน้ำไม่แค่น้ำทั้งวัน
แล้วเวลามันไปถ่ายนะสบายสบายเห็นมันเดินตามป่าแล้วบอกเฮ้ยท็อปไปแทนหน่อยดิ แล้วฉากไงงุ้ยนิดเดียวสองฉากก็เสร็จกลับบ้านแล้วไปตั้งแต่แปดโมงเช้ากลับบ้านเกือบสี่ทุ่มแม่งอยู่ในน้ำตลอดไม่เคยได้โผล่ขึ้นมาโอ้โหแล้วบู๊อยู่น้ำต่อยแม่งทุกวันทั้งคืน แล้วตังค์ก็ไม่ได้
ฮะ นี่ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นคู่พี่น้องที่มีความเป็นเพื่อนสูงกันมาก
เออ
นะฮะในขณะที่สลับตัวอะไรกันอย่างนี้ก็ยัง สลับแค่ตัวหรือเปล่าฮะหรือสลับกันไปทำภารกิจอย่างอื่นด้วย
ก็มีสลับกันด้วยอ่ะก็มีเอ่อเรื่องไปสอบ
ไป
สอบแทนกัน
อ๋อไปสอบ
สอบอะไรคะสอบอะไรคะ
ตอนนั้นเรียนที่
อย่าสอบอะไรเลยตกทั้งคู่
ในสิบ
สอบอะไรอ่ะ
ตกทั้งคู่ มาตอนตอนตอนที่แบบว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยตอนก็จบมตอนนั้นมันเป็นมศสาม
ค่ะ
มันไม่ยังไม่มีมหนึ่งมสองมสามใช่ไหมเป็นมศสามอยู่นี่
เออ
ครับ
ไม่ทันหรอก อันนี้จบมมศสามเสร็จปุ๊บแล้วเราอยากจะเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร
ครับ
อยากจะเล่นเตรียมทหารแล้วก็ไปสอบกันสองคน
อืม
ครับ
ไปสอบข้อเขียนไปสอบเอ่อปฏิบัติ
นั่น
ไปว่ายน้ำไปอะไรต่างๆเนี่ย
ผ่านหมด
เรียบร้อยหมดทุกอย่างพอประกาศมาปึ้ง
ออกข้อเขียน
สอบไม่ได้ทั้งคู่เลย ไม่ได้เลย ทำไงดีปุ๊บเขาประกาศมาบอกว่าข้อสอบรั่ว ข้อสอบรั่วให้สอบใหม่
อ๋อ
รุ่นเราเนี่ยให้สอบใหม่โอ้โหมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
โล่งไป
ครับ
อืม
ไปอีกก็ไม่ได้อีก
เอ๊ะพี่
ที่แล้วทำ
<laughs> ทำไมอย่าง
ต่อกัน
ลิง
นี้ล่ะ
เหมือนจะได้เหมือนจะได้แต่ไม่ได้
แล้ว
เหมือนจะได้
แล้วคือยังไงไม่ได้ไปทำอะไรก็ไม่ได้จะทำยังไงก็ต้องเปลี่ยนเป็นเป็นโรงเรียนไม่เข้าไม่ไม่เข้าทหารแล้วก็ไปเรียน ไปเรียนวิชาชีพนี่เขาก็ไปเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพโพลิเทคนิค
ครับ ครับผม
อืม
อันนี้เขาเรียกพดุงศิษย์
ผม ผมเรียนผดุงศิษย์
ครับ
สะพานสูงผดุงศิษย์
สะพานสูง
แต่ character ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ครับ
เด็กๆเขาจะเป็นคนที่แบบ สำอางมาก
จริงเหรอ
โอ้โหเป็นคนที่สำอาง
จริงเหรอนึกว่าบู๊กว่า
ไม่เลยครับเป็นคนที่สำอางมากตอนเย็นเลิกมาจากโรงเรียนไปทำอะไรไหมใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดเออเป็นเสื้อในไปตีเทนนิสที่สนามที่
เหรอคะ
โอ้โ
อืมคุณชาย
รถไฟ
ห
มาก
ตีเทนนิสครับตีเทนนิส
เนียบ โอ้โห
ผมทำลายกางเกงวอร์มขาสั้น แบกแหอันนึงเข้าไปรถแห ลุยหาปลา
หาปลาหาปลา
หาปลาอันนี้ตีเทนนิส
หาปลา
ผมเรียนเทนนิส
โอ้โห
ดูดีมากเลย
โอ้โหแล้วไปจีบสาวแถวตลาดเราจีบสาวแถวบ้านแบบตาม
ครับ
รับจ้างอะรับจ้างพวกทหารเขาน็อกเทนนิส
คันนาตาม
นี่ แล้วไปจีบสาวแล้วจะสาวเนี่ยจำกันผิดไหม
นี่เลยนี่เลย ให้เราปะ
อันนี้มันไม่เกี่ยวมันไม่ใช่อะไร
เกี่ยวเราได้ไม่เสียฟอร์มหรอก
เกี่ยวดิ ผู้หญิงประมาณสามคนใช่ไหมมาสามคน
สี่สี่
สี่คน
โอ้โห
โอ้โหอันนี้อย่างนี้จำแม่นพี่อย่างนี้จำแม่น
ผู้หญิงออกมาจากรถสี่คน แต่นี้มองสายตามองไปที่รถเนี่ยปั๊บแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสะดุดมากสวย
ปึ้ง
และน่ารักนี่เขาพูดมาเฮ้ยกูอิฟนะเว้ยคนนั้น เพราะเราก็
เขารู้ได้ไงอ่ะ
ก็แบบมองเข้าไปมองเขาอิฟเลย
ไม่เขารู้ได้ไงว่าเรามองคนนั้นมองตรงกัน
ไม่คือสวยสวยที่สุดคนเดียวมีสวยที่สุดคน
ชอบเหมือน
อ๋อ
เดียว
อีกสามคน
เด่นอยู่คนเดียว
อีกสามตัวก็คือไม่ไม่ขี้เหร่ก็ธรรมดาหน้าตาก็ธรรมดาแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าโดดเด่นอะไรมากนี่เขา
ขี้เหร่ หน้าตาเป็นไง
อ่า
เขาอิฟเลยจองเลยไอ้
จองเลย
แต่ว่าจอง
เราพวกเราก็แบบเออเอาไม่เป็นไรมัน
อิฟ
เราไม่ใช่ชอบขาวสวยแม่
อิฟไปแล้ว อ่า
เอ่อ
ชั่วโมงหนึ่งนะชั่วโมงหนึ่งก็แยกย้ายกันฟึบฟึบฟึบเสร็จปั๊บนะไอคนที่ขึ้นกับท็อปเนี่ย เขาจะบอกกับเพื่อนเขาสามคนที่ไปกับพวกเราบอก เฮ้ยเสร็จแล้วมารับด้วยนะ